สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ
โพล่าไนท์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทียี่สิบสามวินาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิ สี่ องศา ลม สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สถานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า องศาลองจิจูด สิบสามจุดแปดสี่ องศาลองลาติจูด จำนวนเก้า สองแสนแปดหมื่นสองพันเก้า
โอเค
ตอนนี้นะครับก็นะครับอุณหภูมิหนาวเย็นมากๆนะครับ แต่ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ เหมือนครึ้มจะฝนมันจะตกก็ว่างั้นเถอะนะนะครับ มานะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศภายนอกนะครับ ยังครึ้มเลยนะครับ ภายในก็มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วก็คือหกโมงเย็นนั่นแหละครับ เราว่าไงนะครับ วันนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ยังคงขึ้นไปตามปกติ แต่เราจะมุ่งตรงไปห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือห้องที่เราจะต้องใช้ในภายในวันภายในวันนี้นะครับ ซึ่งนะครับจะมีการประกาศไว้คือห้อง สี่ศูนย์สาม จะปิดทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็จะเปิดให้เข้าก็คือวันศุกร์นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เพราะว่าคนงานทั้งหมดเขาได้กลับกันไปหมดแล้วนะครับ เราก็เลยสามารถขึ้นไปเล่นได้เวลาไหนตามปกติได้แล้วนะครับ แต่ประตูข้างบนเขายังเปิดทิ้งไว้ก็ยังไม่ได้ปิดเนาะ แต่อย่าลืมว่ามีโอกาสที่เขาจะมาเอาของได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่มาก็แล้วแต่กันไปนะครับส่วนห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้างๆกันนั่นแหละนะครับ จะตรงกันข้ามนะครับ ก็หมายถึงว่าเวลาปิดอยู่ที่ประมาณเวลาปิดของห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมนะครับ ที่เป็นห้อง ที่เป็นห้องสีฟ้า ประตูสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะ ประตูสีน้ำตาล ห้องสีฟ้านะครับ ห้องนั้นแหละนะคะ จะปิดบริการ จะปิดชั่วคราวในวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเปิดใหม่ก็คือวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มยังครึ้มอยู่นะครับ ว่าฝนมันจะตกมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ยังไงวันนี้ก็ วันนี้นะครับ ฝนนะครับ นะครับ ซึ่งบางครั้งเวลาฝนตกมันจะแป๊บเดียวนะครับบางครั้งตกแป๊บเดียวบางครั้งตกเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งนะครับจะเราต้องถ้าเราต้องตรวจเราจะมันจะต้องตรวจพบโดยเรดาร์นะครับกลุ่มฝนเนาะ ถ้ากลุ่มฝนในเรดาร์ขนาดเล็กมันก็จะตกไม่แป๊บมันก็จะตกแป๊บเดียวแล้วก็จะค่อยๆหยุดลงแต่ถ้าเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เช่น กลุ่มฝนแบบใหญ่มาแบบตั้งแต่ครอบคลุมตั้งแต่กรุงเทพไปยังต่างจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอย่างเงี้ย มันก็คงจะ ใหญ่มากนะครับทำให้ฝนตกนานนะครับ ทำให้ฝนตกนานเป็นชั่วโมงนะครับกว่าฝนจะหยุดก็ใช้เวลา ไปจนถึงกลางดึกหรือตีหนึ่งตีสองได้เลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าเวลาที่เกิดขึ้นอย่างมากเลยเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับเราจะไม่โชว์นาฬิกาแล้วเราจะไม่เอามือถือเครื่องนี้ไปถ่ายข้างบนชั่วคราวนะครับ ยังไงเนาะเราจะสั่งยังไงล่ะครับ ยังไงนะครับเราจะไม่ยังไง คุณสามารถเอามือถือขึ้นได้คุณสามารถเอามือถือขึ้นข้างบนได้เพิ่มใหม่ก็คือวันศุกร์นะครับที่คุณสามารถเอามือถือขึ้นได้ก็คือวันศุกร์ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นเป็นวันศุกร์แล้วก็ถือว่ามันจะเปลี่ยนนั่นแหละครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ก็นะครับอีกประมาณเกือบสิบแปดนาทีดวงอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะครับ ซึ่งกระดาษอันนั้นก็ยังคงไม่ได้เอาไปติดสักทีนะครับยังไม่ได้ไม่ได้เอาไปติดเปลี่ยนสักทีเดี๋ยวจะต้องเอาไปติดนะครับ แต่ต้องเอาไปติดแล้วก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าไงเดี๋ยวจะติดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวติดวันศุกร์แล้วล่ะครับ นะครับเราก็จะเตรียมของไปเปิดห้องสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สามในวันศุกร์นะครับเตรียมเปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดสี่โมงครึ่งหรือเปล่าบางครั้งเปิดเร็วนะครับบางครั้งเปิดตั้งแต่สามโมงก็ยัง บางครั้งอาจจะเปิดตั้งแต่สามโมงก็ได้นะ หรือบางครั้งก็เปิดตั้งแต่สองโมงครึ่งก็ได้นะ จริงๆเราสามารถเปิดเวลาไหนก็ได้ห้องอ่ะแต่ยังไงเราก็ไม่คุ้มว่าจะเปิดไหม แต่ไงเราก็ยังไงเนาะเราบางครั้งเราอาจจะเปิดเร็วขึ้นเพราะว่าบางครั้งก็มาไวเนาะ โอกาสสูงที่จะเปิดห้องไวขึ้นเนาะ แต่ไงเราก็เนาะโอกาสก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นะครับ ยังไงนะครับ ยังไง เป็นโอกาสของวันดีๆที่จะได้พบเห็นสภาพอากาศนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิแม้จะร้อนจะเย็นแต่ก็ยังไงประเทศไทยก็ไม่หวั่นสู้อยู่แล้ว คนก็เวลาออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องเห็นผู้คนใส่เสื้อหนาวแหละเพราะว่าหนาวขนาดนี้ถ้าไม่ใส่เสื้อหนาวนี่คง ก็คง ก็คงคงอยู่ไม่รอดอะถ้าหนาวขนาดนี้ นะครับ นั้นเราไปอยู่นั้นถ้าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ยังคงต้องใส่เสื้อกันหนาวนะเพราะว่าสี่องศาเนี่ย ยังไงเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากเป็นไปได้ที่จะเกิดเช่นมีมวลอากาศเย็นมาแรง หรือโลกของเราเย็นลงอย่างเงี้ยโอกาสที่อากาศจะหนาวเย็นก็มีโอกาสสูงขึ้นนะครับ บางครั้งลมก็จะเบาลงนะครับทำให้บางครั้งฝุ่นจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า แม้จะมีฝนตกช่วยก็แต่ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเดี๋ยวยังไงข้างบนเราก็จะขึ้นไปทางไหนถ้าเรา มีกฎเกณฑ์คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ เราจะสามารถขึ้นไปข้างบนในช่วงเวลา เราจะขึ้นมุ่งหน้าไปตกเราจะไม่เราจะไม่สามารถเดินไปทางขวาได้หลัง หลังดวงอาทิตย์ตกก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกา หกโมง หกโมงครึ่งนั่นแหละเราจะไม่สามารถไปได้นะครับ เราจะต้องเดินมุ่งหน้าไปห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง อย่างเดียวถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่อะไรเกิดขึ้นเราไม่เราอาจจะต้องไปรอในวันพรุ่งนี้หลัง สี่โมงเย็นได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม้อุณหภูมิของเราก็จะแม้จะหนาวเย็นแค่ไรแต่ยังไงเราก็ ทนได้นะครับอากาศหนาวเย็นเช่นนี้นะครับ วันนี้จะอากาศจะเย็นลงยังไงแต่เราก็จะสู้ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เริ่มจะมืดลงนิดหน่อยแล้วนะครับ นะครับ มันก็เงียบๆนะครับแต่เวลาฝนตกลงมามันก็จะสร้างเสียงได้นะครับ นะครับ ยังไงก็นะครับเวลาในนาฬิกาก็อาจจะตรงกับเวลามือถือเราแล้วแหละนะครับ เพราะว่ายังไงเนาะ นาฬิกาที่เราตั้งเราก็จะตั้งใช้เป็นเกณฑ์นะครับในการเอาไปติดนะครับ นะนะครับเราจะต้องคำนวณเวลาในก่อนตั้งต้องดูเวลามือถือก่อนนะพอจะตั้งเนาะเพราะไง ถ้านาฬิกาไม่ตรงเกณฑ์ของมันมันก็จะ ไม่ตรงกันเวลานั้นเวลาก็จะผิดเพี้ยนเกณฑ์ใช่ไหมเกณฑ์เนาะไม่ได้พูดว่า เกณฑ์นะไม่ใช่พูดว่าเกณฑ์เราพูดเกณฑ์ธรรมดาแหละเราไม่ได้ เราไม่ได้พูดแบบนั้นแน่นอนเราพูดคำว่าเกณฑ์ปกตินะครับเกณฑ์สระเอกอไก่นอนเนนท่อมันโทแล้วก็กลัน นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็นะอุณหภูมิ ทั้งลมทั้งลมทั้งลมทั้งหนาวก็มากันด้วยเนาะ แต่ด้านตะวันตกนะครับเหมือนครึ้มฝนมาเลยเนาะแต่ฝนไม่มาทางเราเลยเสียดายแล้วที่มันไม่มาทางเรานะครับมันมุ่งมันมาตะวันตกแล้วมันก็เฉียงลงใต้ไปเล็กน้อยนะครับ มันก็เฉียงลงใต้เล็กน้อยนะครับทำให้ฝนมันไม่ได้มาทางเราเลยนะครับ ถ้าวันนี้มันเกิดมันมาทางแต่มันถ้ามันมาเฉียงใต้นะป่านนี้เราได้รับฝนตกแรงไปแล้วนะครับ นะครับเราได้รับฝนตกแรงไปแล้วและ แล้วมันตกเร็วด้วยนะมันนะตกเร็วกว่าทุกวันอีกนะครับปกติมันจะตกประมาณ ฝนปกติมันจะต้องตกเวลาห้าโมงนะครับ เวลาปกติของฝนที่มันจะตกก็คือเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะครับ สาเหตุที่มันอาจจะมาเร็วก็คือความชื้นสูงนะครับมันทำให้เร่งฝนมาเร็วแล้วก็เมื่อลมชั้นบรรยากาศแรง มันก็จะเร่งฝนให้มาเร็วขึ้นถ้าหากความชื้นทั้งลมมาด้วยกันเนี่ย เร่งทั้งคูณสองเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ฝนมันมาช้าก็เกิดจากความชื้นต่ำหรือไม่หรือความชื้นต่ำทำให้น้ำกดก่อตัวยากขึ้นนะครับ นะครับหรือลมชั้นบรรยากาศอ่อนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ฝนเคลื่อนที่ช้า กว่าจะตกกว่าจะมาตกอีกทีก็หลังหกโมงหรือก็หลังทุ่มสองทุ่มหรือสามทุ่มเลยขึ้นไปบางครั้งตกตั้งแต่ ประมาณสี่ทุ่มเที่ยงคืนเลยก็มาเพิ่งจะมาตกได้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ ที่คิดไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมก็เกิดนั่นแหละครับ เนาะถ้าทั้งสองรวมกันเช่นความชื้นที่ต่ำ ต่ำบวกกับลมอ่อนมันก็จะทำให้ยิ่งฝนมาช้านะคะทำให้มันไปตกเอาตีหนึ่งตีสอง ตีหนึ่งตีสองมันอาจจะเพิ่งมาถึงก็ได้นะครับ หรือบางเนี่ยแหละถ้ามันตกหลังเที่ยงคืนก็คือน่าจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ ถ้ามันตกหลังสามทุ่มก็อาจจะเป็นสาเหตุในสาเหตุหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ความชื้นต่ำก็ลมที่มันพัดอ่อนแค่แค่นั้นแหละนะครับ แต่ในตอนนี้ก็ตอนนี้คือตอนนี้ก็ยังคงตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวลา สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วนะครับ อีกประมาณสามนาทีก็จะหกโมงครึ่งพอดีนะครับ ตอนนี้คือลม ต้นไม้พัดอ่อนๆนะครับ บางครั้งลมเมื่อวานเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมลมมันวัดไปสี่สองร้อยสี่สิบสองนะ ต้นไม้ไม่เห็นพัดแรงขนาดนั้นเลยนะลมสองร้อยสี่สิบสองนะ แต่ถ้าสองร้อยสี่สิบสองแล้วมันเกิดขึ้นจริงนะบ้านคงไม่เหลือแล้วล่ะนะครับ มือถืออาจจะวัดค่าผิดหรือไม่ก็เซ็นเซอร์ตรวจจับผิดพลาด อาจจะทำให้ลมมันอาจจะผิดเพี้ยนไปเกินเกินไป นะครับซึ่งมันเกิดซึ่งโอกาสมันผิดเพี้ยนพลาดก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะมันไม่ค่อยเยอะอยู่นะในการผิดพลาด ของสภาพของเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิเนาะ แต่ยังไงเราก็ยังคงต้องติดตามข้อมูลแล้วก็ ส่งเสริมกันไปในระยะยาวนะเพราะว่ายังไง ในอีกในอีกประมาณแปดวันข้างหน้าค่ะเราจะต้องไปทำความสะอาดข้างบนนะครับกวาดฝุ่นออกให้หมดด้วยนะครับขอบคุณครับ